สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พบเจอกับฝรั่งฝั่งโขงอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ เจอกันคือเก่าอยู่ในครัวนั่นแหละจ้ะ คันบ่ได้ไปอัน เก็บเพชรแล้วก็จะเจอกันอยู่ในครัวประจำเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายกันเด้อ บ่มีเห็ดกับมาเบิ่งนะจ้าว่ามือมือเว้นเว้นฝรั่งฝั่งโขงเฮ็ดหยังแน่อยู่บ้านอยู่ครัวเนาะจ้าเนาะ การใช้ชีวิตของฝรั่งฝั่งโขงในต่างแดนใน ฝรั่งเศสเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากเบิ่งฝากแงงฝากเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ มื้อนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำ เฮ็ดแหนมจ้ะเฮ็ดแหนมหมูแหนมส้มแหนมเปรี้ยวเฮาล่ะจ้ะเอาไว้กิน ฝรั่งฝั่งโขงสิเฮ็ดไว้กินปีใหม่จ้ะนี่ อันนี้คือเนื้อหมูของเฮาจ้ะ เนื้อหมู แล้วก็จะมีกระเทียม กระเทียมโขกจ้ะบ่มีสูตรเด้อจ้ะสูตรฝรั่งฝั่งโขงนี่ล่ะสูตรใดแซ่บก็เฮ็ดเอาจ้ะแล้วก็ผงโลโบ แล้วก็มีพริก พริกสดของฝรั่งฝั่งโขงเตรียมไว้แล้วก็กล่อง กล่องเอาไว้ใส่แหนมของเฮา สูตรใดแซ่บก็เฮ็ดจ้ะบ่มีสูตรมาบอกดอกจ้ะแต่ว่ามาเฮ็ดให้เบิ่งว่าฝรั่งฝั่งโขงเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะเนาะ จะแซ่บไหม นี่ล่ะจ้ะ เนื้อหมู ฝรั่งฝั่งโขงใส่อันผงโลโบ้น้ำจากคันเฮาบ่ใส่ผง มันจะเป็นอันนั้นนะมันสีมันก็จะบ่งามเวลาออกมามันก็จะบ่แซ่บปานใด มันบ่คือบ้านเฮาจ้ะ เนื้อบ้านเฮานี่บ่ได้ใส่ผงแหนมบ่ได้ใส่อิหยังคั่นออกมาแล้วเพิ่นกะ เนื้อแดงงามดีเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่ มันบ่เป็นสูตรนั่นจ้ะ คันบ่ใส่ผงโลโบเนื้อก็บ่งามเลยจ้ะ ดมเบิ่งเนื้อย่านเนื้อมันนั่นโดนนะจ้ะ สไตล์ฝรั่งฝั่งโขงสูตรฝรั่งฝั่งโขงเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นปะ อันนี้เป็นอันเกลือที่ อยู่ในไอ้ถุงผงแหนมเด้อจ้ะเด้อนี่ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะเอาลงไปเลย อืมสีกบ่ได้บัดนี้ ใช้มีดก่อน ถุงมือเพิ่นมื่นเพิ่นใส่บ่ได้จ้ะเติมลงไป ถุงหนึ่งถุงหนึ่งเขาก็ให้ใส่เนื้ออยู่ประมาณโลหนึ่งแต่ว่า ฝรั่งฝั่งโขงจะเติมเกลือลงไปอีกจ้ะรู้สึกเกลือเพิ่นจะหน่อยสูตรใดแซ่บก็เฮ็ดเอาจ้ะมักสูตรใดก็เฮ็ดสูตรนั่นล่ะคั่นเกลือให้เพิ่นเข้ากันกับเนื้อดูไม่ถนัดเท่าไหร่จิกความปางงางลง <laughs> ความปางงางลงนะคะกระเทียมลงไปจ้ะกระเทียมโขกมักโขกละเอียดบ่ละเอียดแต่แล้วแต่เด้อจ้ะสูตรไผสูตรมันใส่เข้าไปโลดไผคิดว่าแซ่บก็เฮ็ดเอาโลดจ้ะขั้นต่อไปบางคนเพิ่นว่าเพิ่นใส่ผงก็บ่เป็นคั้นจั่งใดก็บ่เป็นก็บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะคั้นบ่โดนบ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าฝรั่งฝั่งโขงน่ะเฮ็ดยามใดมันก็เป็นยามนั้นน่ะนะจ้ะลองคั้นโดนๆเบิ่งเด้อจ้ะสำหรับผู้ที่เฮ็ดบ่เป็นคันเฮาใส่ผงแหนมเข้าไปคั้นจนว่าอันมันส้มคามือพุ่นก็ได้จ้ะแต่แซ่บไม่ได้เข้าป่าก็จะเข้าแต่ครัวนี่แหละจ้ามีแต่การกินการใช้ชีวิตน้ำเด็กน้อยน้ำลูกอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะไปหั่นมานี่ผงแหนมลงจ้ะลงไปเลยแล้วก็นวดไปโลดจ้ะนวดจนกว่าอันเพิ่นจะเข้ากันจนกว่าเพิ่นจะแข็งได้ที่พุ่นละจ้ะครัวมันน้อยจ้ะครัวมันบ่ใหญ่มันก็จะบ่ถนัดแน่ปานใดครัวน้อยๆหนึ่งได้ยินเสียงอีดอีดบ่จ้ะเสียงหนู เลี้ยงหนูจ้ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงของเราคือหนูน้อย หนูน้อยหนูอัมสแตกนะจ๊ะ มันก็จะนวดไปเรื่อยๆ คั่นไปเรื่อยๆจ้ะ อยากใส่เข่าก็ได้เด้อจ้ะแต่ฝรั่งฝั่งโขงอัน บ่ใส่จ้ะ คั่นจนกว่าเพิ่นจะแข็ง คันเพิ่นแล้วอยู่ก็แสดงว่าเพิ่นยังบ่เป็นจ้ะต้องคั่นจนเพิ่นอันแขนค้ามือพุ่น แขนค้ามือเป็นค้ามือ มันจังสิได้จ้ะ เนื้อยังแหลวๆบ่เข้ากันนี่แสดงว่ายังบ่เป็นเด้อจ้ะ คั่นไปอีก เนื้อแบบนี้เหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดอันนั้นนะนี่ เฮ็ดอันไส้กรอกปิ้งนั่นนะจ๊ะ แหนมปิ้งกันนะ มันจะออกมันๆแน่ ใกล้จะได้ละจ้ะแขนเขาละ คันเพิ่นจับโตกันแขนเขาแขนเขาก็แสดงว่าเพิ่นได้ละจ้ะ มันเป็นเนื้อเอ็นหลายจ้ะโอ้เนื้อเอียงก่อน เนื้อติดคือติดมันหลายแท้ ทิ้งซะบ่มัก คือเขาบดไว้แล้วเด้อจ้ะ บดไว้บดมาแล้วฝรั่งฝั่งโขงเลยเอาอันนั่นแหละมาเฮ็ด บ่ได้สั่งเขาบดใหม่จ้ะ เริ่มแขนละ จะนวดไปเรื่อยๆเลยจ้า อยากหยังก็เฮ็ดเอาจ้ะบ่คายได้ซื้อดอก นานๆ Farang Fang Kong ถึงจะอันซื้อเทื่อหนึ่ง ยามบ่ค้านกะ เฮ็ดเอายามค้านกะซื้อจ้ะ แขนแล้วเด้อจ้ะอืม แขนละ แขนเป็นก้อนหอมหินหินขึ้นมาแล้วจ้ะคันเพิ่นเป็น ลูกโดดของเฮาจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ลูกโดดลงไปเลย นวดใส่กันเลยจ้ะ เป็นไดบัดนี้ นี่จ้ะ ใส่ลูกโดดเข้าไป หอมหินหินไหม ว่าแม่นบักพริกหลายก็เนื้อหมูอีกบัดนี้ ได้แล้วจ้ะ สิ จัดใส่กล่องเลย เวลากินก็จะปาดเลยจ้ะ ใส่กล่องเลยเนาะ มือจับมือจับกล่อง ใส่ให้มันเต็มจ้ะ รู้ว่าสิจักกล่อง มองหน่อยมองหลายแทบักพริกนี่ก็ได้ กล้องหน่อยกล้องหลายบักพริก ได้สามกล่องจ้ะ ใส่ให้เต็ม เอาไว้เป็นกับแก้ม เดี๋ยวนี้มันหน้าหนาวฝรั่งฝั่งโขงก็จะเอาไว้จักกัน สามมื้อ สามสี่มื้อเพราะว่ามักเปรี้ยวจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงมักให้มันเปรี้ยวๆจ้ะจะเอาไว้จากสามสี่มื้อก่อนสิเปิดกิน พริกหลายค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ นี่ หน้าตาแหนมของเรา นี่จ้า สวยไหมคะออกมาสวยงามเลยจ้ะนี่ แหนม ได้สามกองจ้ะ มารอเบิ่งมันสิเป็นเนาะมันสิเป็นจังไหนเนาะจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แหนมสูตรฝรั่งฝั่งโขงออกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็นบ่ จะประมาณนี้จ้ะ นี่ ได้สามกล่องเต็มๆเลยจ้า มารอมือเปิดเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิแซ่บบ่สูตรนี่